Hi guys, good morning everybody in ประถม 4. How are you today? สวัสดีตอนเช้าค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนสบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะ ครูนะมีเนื้อหาใหม่ที่เราจะเรียนกันคือบทที่ 2 นั่นเอง โอเค เรามาดูข้อความบนกระดานนะคะ ที่ครูนะเขียนเอาไว้แล้ว โอเค come on, let's go. Unit 2 บทที่ 2 ค่ะ Things around us สิ่งของรอบๆตัวเรา ข้อความที่ 1 Number one, look, listen and say. ดู ฟัง และพูด Jane and her friends are at school. They are studying about shapes, size, and colors of things around them. เจนและเพื่อนๆของเธออยู่ที่โรงเรียน พวกเขากำลังเรียนเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ ขนาดต่างๆ และสีต่างๆ เพราะของสิ่งของรอบๆตัวของพวกเขา เรามาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับ shapes. The first word is circle. Circle แปลว่าวงกลมค่ะ The second word is oval. Oval แปลว่าวงรีค่ะ The third word is star. Star แปลว่ารูปดาวค่ะ The fourth word is rectangle. Rectangle แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า The fifth word is square. Square แปลว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส The sixth word is triangle. Triangle แปลว่า สามเหลี่ยมทะแดเป็นไงบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนดูคลิปของครูนะเสร็จแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถอ่านคำศัพท์ shapes รูปทรงต่างๆ ได้ถูกต้องมากขึ้น และอย่าลืมนะคะ เวลานักเรียนดู นักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยในหน้าที่ 13 เมื่อดูคลิปและหนังสือหน้าที่ 13 เสร็จแล้ว และฝึกอ่านเสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 13 แล้วก็ส่งครูนะ ครูนะรอตรวจอยู่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you soon. Bye bye.